สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วกับแล้วแต่วาสนาชาแนล วันนี้ มีคลิปมานำเสนออีกแล้ว ไปดูกันจ้าว่าคลิปอะไร วันนี้มาดูคลิป ลูกไก่งวง ให้ไปขึ้นหลังพ่อกันนะ นี่เห็นไหม ปีนหลังพ่อ โอ้ย ต่ำๆไม่อยู่ชอบอยู่สูงๆ คิดว่าหัวเขาเป็นของกินเหรอ คิดว่าบนหัวเขาเป็นอะไรที่มันกินได้ใช่ไหมเนี่ย โดดขึ้นไปจิกเนี่ย ดูดิ จริงไหม สองลุมหนึ่งละ ตัวผู้สองตัวนี้ดื้อว่ะ จะขึ้นหลังอย่างเดียวเลย เราก็ไม่รู้พฤติกรรมเขานะว่าเขาจะขึ้นหลังเพื่ออะไร แต่ที่สังเกตด้วยมันขึ้นแล้วก็ไปจิกหัวขนาดไอ้ขาวๆน่ะ มันของกิน คิดว่าของกินหรือเปล่า แน่นอนเลย มันต้องคิดว่านี่คือของกิน ให้ผมกินด้วยพ่อ ให้ผมกินด้วย มาห่วงกันทำไม น่านเห็นไหม ให้ผมกินด้วย พ่อจะห่วงทำไม นี่ก็วิ่ง <laughs> เอาสิ อ่ะ โอ้ย น่ารำคาญเนาะ ทนเอา ลูกผู้ใดก็เหมือนคนนั่นแหละ ลูกแกก็เหมือนแกนั่นแหละ นะเห็นไหม แกก็ต้องทนนะ อดทนเอาเด้อ ห้ามจิกลูกนะ โอ้ย ขึ้นอีกแล้ว อ๋อ จะได้ไม่ได้ ทนเอานะ ลูกผู้ใดอ่ะ นี่ ขอขี่หน่อยพ่อ ผมขอขี่หลังหน่อย อ๋อ นี่ เอาลง ลง จิกหัวนะ มันคิดว่าของกินนะเนี่ย ไปจิกหัวเขา เขาก็เจ็บดิ เรืออะไรหรือทำอะไรวะ ทำท่าทางอะไรวะ โอ้ย น่ะ มันไม่ใช่ของกิน เอามันลง ใช่ ถ้าเกิดว่าตัวผู้รำคาญมาจิกตอบจะขึ้นทำนี่ อ่ะ เอาลง ลง นี่ เมียกันนนแต่งสวยค่ะ ตัวเมียก็แต่งสวยนะคะ เพราะว่านางอ่ะพองขนแล้ว คงจะ คิดว่าคงให้ตัวผู้ทับแล้วแหละ เพราะว่านางพองขนนางแต่งตัวกันแล้ว แต่งตัวยกใหญ่เลย ก็ตัวผู้ก็ ถ้าเป็นคนเนาะ มันจะติดพ่อหน้าดูแล้วมั้งนะ ใช่ไหม นี่ดู คลิปนี้จบแค่นี้จ้า ฝากกดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า ผ่านมาเจอคลิปก็กดติดตามให้ค่อยแน่